PTT Raise เป็นบริษัทที่ให้บริการด้านธุรกิจหุ่นยนต์ ระบบอัตโนมัติ ปัญญาประดิษฐ์ เราเป็นบริษัทลูกของปตท.ที่ปตท.ตั้งใหม่คำว่า Raise เนี่ยจริงๆมันก็มีที่มา RAISE เราย่อมาจาก Robotic AI Service Enabler นะครับเพราะว่าเราอยากให้ PTT Raise เนี่ย เข้ามาเป็นผู้ที่ทำให้การใช้เทคโนโลยีด้าน robotic ระบบหุ่นยนต์ AI ปัญญาประดิษฐ์ใช้ได้เกิดผลดีและมีประสิทธิภาพมากขึ้นในอุตสาหกรรมของประเทศไทยครับ Product กับ Service ที่ให้บริการหลักๆนะครับอยู่ 2 กลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นพวกเทคโนโลยีเชิง Robotic Automation นะครับใช้หุ่นยนต์ระบบอัตโนมัติ อันนี้ก็จะมีอย่างเช่นพวกใช้แขนกลไปหยิบจับการทำงานรูปแบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรมตัวอย่างอันนึงหุ่นยนต์ชงกาแฟเป็นต้น อีกอันนึงเนี่ยก็คือที่จะเป็นเชิงเทคโนโลยีเชิงฮาร์ดแวร์เหมือนกันเขาเรียกว่า concept smart glass นะครับคือเอากล้องเนี่ยเหมือนมาสวมที่หัวเราเลย สำหรับการใช้งานในพวก operation ที่ต้องเข้าไปในพื้นที่อันตราย จากเดิมที่ต้องเข้าไปกันหลายคนถึงจะได้เห็นหน้างานจริงๆ ก็อาจจะส่งตัวแทนเข้าไปคนเดียว คนที่เหลือเนี่ย ก็อาจจะอยู่ร่วมตัดสินใจกันที่ตัว Control Center กลาง ซึ่งในสถานการณ์โควิดอย่างนี้เนี่ยแอปพลิเคชันลักษณะนี้เราก็มองว่าน่าจะเป็นประโยชน์ อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเชิง AI IoT ก็คือพวกปัญญาประดิษฐ์หรือว่าการดึงข้อมูลผ่านระบบเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับซึ่งอันเนี้ยได้ทำการพัฒนาติดตั้งธุรกิจต่างๆในกลุ่มปตท.อย่างเช่นการเพาะปลูกสตรอเบอรี่กาแฟอะไรเงี้ยเป็นต้น ธุรกิจประเภทหุ่นยนต์ระบบอัตโนมัติอย่างที่ PTT Raise ให้บริการอยู่เนี่ยนะครับ มันไม่เหมือนกับเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไป ซื้อมาถึงเสียบปลั๊กใช้ได้เลย ทีมงานของ PTT Raise เนี่ย ต้องใช้ความรู้ความสามารถในเชิงเทคโนโลยีตรงนี้เข้าไป support กับผู้ใช้เทคโนโลยีจริงๆในหน้างาน ซึ่งเจ้าของธุรกิจหน้างานเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งใน component สำคัญเลย เพราะว่า คนที่อยู่กับหน้างานแต่ละจุดแต่ละอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะต้องเข้ามาช่วยกันเพื่อให้องค์รวมของความรู้เนี่ยรวมกันแล้วมันสามารถทำให้การใช้เทคโนโลยีมันเกิดผลสำเร็จได้จริงๆ ทีม PTT Raise ให้ความสำคัญมาก การจะใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ได้ในแต่ละครั้งแต่ละงานเนี่ยหนึ่งคือจะต้องมีทีมงานที่มีความรู้ความเข้าใจนะครับ รู้จริงๆว่าปัญหาที่เราต้องการเอาเทคโนโลยีเข้าไปแก้เนี่ยคืออะไร แล้วก็เทคโนโลยีแบบไหนนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่า มันก็เริ่มมีเทคโนโลยีหลากหลายในตลาด เทคโนโลยีหลากหลายในตลาดเหล่านั้นเนี่ยอันไหนที่จะเหมาะสมกับการที่จะเอาไปแก้ปัญหาในหน้างานนั้นๆ มากที่สุด ก็เป็นสิ่งที่ทาง PTT Raise เตรียมบุคลากรเพื่อให้ ความรู้ความเข้าใจในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ให้บริการให้คำปรึกษาให้คำแนะนำให้การใช้เทคโนโลยีมันเกิดประโยชน์สูงสุด ทีม PTT Raise ของเราเนี่ยเป็นกลุ่มบุคลากรที่ มีพื้นฐานความรู้ความเข้าใจด้านเทคโนโลยีหุ่นยนต์ ระบบอัตโนมัติ ปัญญาประดิษฐ์ในยุคที่ก่อนที่สาขาพวกนี้ จะได้รับความนิยม พวกเราที่เข้ามาอยู่ในทีมตรงนี้กันเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีของพวกเรามาก ๆ ที่ได้รับโอกาสให้มาบุกเบิกธุรกิจนี้ของกลุ่มปตท แล้วก็การเตรียมการต่อไปในอนาคต PTT Raise ก็จะต้องมีบทบาทสำคัญในการขับดันให้ ภาคอุตสาหกรรมของประเทศเนี่ยไปให้ถึงจุดนั้น เราอาจจะต้องมีการ พัฒนา product ของเราขึ้นมา เราอาจจะต้องมีการเตรียมบุคลากรของเราเพิ่มเติม แต่ว่า point หลักของเราเนี่ยสุดท้ายยังไงเราก็ยังต้องการที่จะส่งเสริมให้ภาคอุตสาหกรรมของไทยเนี่ยแข่งขันทัดเทียมกับนานาประเทศได้เป็นกิจกรรมหลัก